สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube และก็ Facebook ด้วยพี่น้องวันนี้เว้าลาวแบบสัตว์เปรียไปเลยเนาะ วันนี้มาในสำเนียงลาวด้วยจ้า ก็สิถนัดเว้าลาวอยู่เนาะ กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้องวันนี้มีเมนูแบบแซ่บๆหลาย ตำกุ้งสดขนมจีนเด้อจ้าแม่นเป็นเมนูโปรดเลยนะตัวนี้ กุ้งสดยั่วๆเลยจ้า กุ้งไซส์ใหญ่นะจ้า เราก็จะแพนให้ดูเลย น้ำตำฉ่ำๆเด้อพี่น้องซื้อกินบ่ได้น้ำตำแบบหลายปานนี้เด้อ เฮ็ดกินเองเด้อจั่งมีจั่งเฮ็ดน้ำตำแบบได้หลายปานนี้ ไปเมนูไปก็เป็นข้าวสวยจ้า ข้าวสวย ก็ไม่ร้อนนะจ๊ะ หุงไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว เมนูต่อไปก็จะเป็นไข่ต้มเด้อจ้า จ้ากินกับส้มตำเข้ากันขนาดเด้อพี่น้อง เมนูมาก็เป็นผัดพริกแกงเด้อ ผัดพริกแกงไว้ตั้งแต่มื้อเช้าเนาะ ก็กินต่อให้เบิดเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นเมนูที่สดชื่นต่อไปเป็นเผือกปั่นนะจ๊ะ อันนี้ก็ปั่นกินเองหมดจ้า ใส่ไข่มุกด้วยนี่เด้อ เย็นชื่นใจ เมนูสุดท้ายของเราก็คือ ลีโอ ซ่าสะใจ มึนเมา ได้อารมณ์ สดชื่นกับบรรยากาศหน้าร้อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อจ้า จะได้บ่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นนะการทำอาหารร้องเพลง รีวิวหรือคือการเต้น รีวิวสินคงสินค้าอะไรอย่างเงี้ย คือเราทำหมดนะจ๊ะ หารายได้จ้ะ หารายได้คือการเฉิดหุ้นของเราจ้า เทรดหุ้นร้อยล้านนะจ๊ะ เงินแสนเงินล้านคือง่ายๆจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย